สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่180 185 ประมาณนั้นก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสับไพ่นะคะ แล้วก็ตัดออกมาครึ่งนึง แล้วก็อ่านเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อยู่กับ Erotic Fantasy นะคะ เค้กรู้ว่ามีหลายๆคนเนี่ยรอคลิป 18 บวกอยู่นะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำขอเคลียร์คิวดูดวงก่อนนะคะ <laughs> โอเค ดูซิวันนี้จะเป็นเรื่องราวประมาณไหนเนาะ มา คุณพยายามมากเลยนะ ที่จะทำให้เขาเห็นว่าคุณรักแล้วก็จริงใจกับเขามากๆอะไรเงี้ย คือพยายามจริงๆ แล้วคุณมี passion ต่อเขาเยอะมาก เขาทำอะไรก็ดีไปหมดอ่ะ คุณชอบเขาไปหมด เขาทำผิดคุณยังเข้าข้างเขาเลย แบบรู้สึกว่าอยากเข้าข้าง อยากเข้าใจเขาอะไรเงี้ย คือคุณชอบเขามากจริง ถามว่าตัวเขารู้ไหมว่าคุณรู้สึกดีๆกับเขา ทั้งที่เราสองคนต่างกันมากอ่ะ เขารู้นะคะ เขารู้นะ เขารู้ แล้วเขาก็มองคุณค่อนข้างดีด้วย เขาเป็นเหมือนสิงโตแล้วคุณเป็นคนเนี้ย ซึ่งตัวเขาเองอ่ะ ตอนเนี้ยชีวิตเขามันเมสซี่ หมายความว่าชีวิตเขามันวุ่นวาย ในเรื่องของงานเงินทุกอย่างมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาต้องการนะคะ เนี่ยตอนเนี้ย ตอนณปัจจุบันที่เค้กอ่านไพ่อยู่เนี่ย เขาก็หวังแหละว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นหรือมันจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะ ถ้าชีวิตเขามันเลิกวุ่นวายแบบเนี้ย เขาก็จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณได้ไง แต่ในเมื่อมันวุ่นวายอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ คราวนี้ตัวคุณน่ะ อย่างที่เค้กบอกว่าคุณพยายามที่จะเข้าใจเขา แล้วพอคุณเข้าใจเขาเนี่ย คุณก็เลยเหมือนกับไม่เจ็บปวด พอไม่เจ็บปวดเนี่ย คุณก็รักเขาได้แบบที่รักด้วยแล้วก็เข้าใจด้วยประมาณนี้ค่ะ ตัวเขาอะอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ อยากจริงๆ แล้วก็ เร็วๆนี้ด้วย ถ้ายังไม่ได้คุยกันคุณจะได้คุยกันในเชิงที่ รู้สึกยังไง เป็นยังไงบ้าง คิดถึงไหม อะไรเงี้ย หรือคุณจะถามอะไรบางอย่าง เช่น เค้กยกตัวอย่าง แค่ยกตัวอย่าง คุณถามเขาว่าเขาคิดถึงคุณไหม อยากเจอหน้าหรือเปล่า อะไรเงี้ย เขาก็จะตอบตรงๆเลยว่าคิดถึง เราคิดถึงมากด้วย เพราะเขาเหนื่อย คือ energy คือเขาเหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับคน เหนื่อยกับเรื่องรอบตัว เครู้สึกว่าถ้าเขาอยากเจอหน้าคุณน่ะ เขาก็จะไม่อยากทำอะไรมากหรอก คืออยากเจอหน้า อาจจะนั่งจับมือหรือนั่งมองหน้า ไม่พูด ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ <laughs> อะไรเงี้ย คือคิดถึงแล้วแค่อยากเจอ เหมือนได้ชาร์จแบตอะค่ะ ได้เจอหน้าเพื่อได้ชาร์จแบต เขาอะ รู้นะว่า มันมีช่วงที่เหมือนกับเขามีเรื่องอะไรแล้วเขาไม่อธิบายไม่บอกให้คุณฟังอะ แต่คุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาไม่เล่าไม่บอกอะมันดีต่อตัวคุณนะ เพราะว่ามันเหมือนกับ สิ่งที่เขาจะเล่าหรือสิ่งที่เขาจะบอกมันหนึ่งมัน toxic สองมันเป็นเรื่องของอะไรที่มันวุ่นวายและเค้กมองว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเขาบอกอะคุณอาจจะไม่มีทางเข้าใจเขา เพราะงั้นมันเหมือนกับเขาคิดว่า คุณรู้น้อยที่สุด มันดีที่สุดแล้ว การที่คุณรู้ให้น้อยที่สุดมันจะดีที่สุดต่อตัวคุณต่อความสัมพันธ์ของเรา ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณไม่ได้รู้ในมุมนี้เนาะคุณก็จะรู้สึกว่าทำไมเขาไม่พูดไม่อธิบายทำไมเงียบไปทำไมคือที่ผ่านมาไม่มีความหมายเลยเหรอปล่อยให้คุณ คือปล่อยทิ้งคุณไว้กลางทางได้ยังไงแล้วคุณก็รู้สึกว่าหรือมีแค่คุณที่รักเขาแล้วก็แคร์เขาอยู่ฝ่ายเดียว เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนทำเพื่อเขามาตลอดไงจากใบแรกอะนะ แต่เขาอะเขาเลือกที่จะให้คุณ รู้แค่นี้เจ็บแค่นี้ แค่นี้พอเพราะถ้าคุณรู้ทั้งหมด คุณจะเจ็บมากกว่านี้ และเขาไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น เค้กไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของมือที่สามหรืออะไรนะที่เขาเหมือนไม่ได้บอกหรือว่าปิดบังไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องของครอบครัวเขาเป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องที่มัน ไม่ควรจะเอาไปพูดหรือไปเล่าให้ใครฟัง เป็นความลำบากใจของเขาด้วยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องงานที่ toxic มากเรื่องคนในชีวิตเขาที่มันแบบ คนพวกนี้เมื่อไหร่จะออกไปจากชีวิตเขาสักทีประมาณนั้นนะคะมันเยอะ และถ้าคุณได้ฟังอ่ะ คุณก็ไม่ได้มีความสุขมากขึ้นหรอก แต่โอเคถ้าคุณได้รู้ทั้งหมดคุณอาจจะอยากเข้าใจเขาก็ได้ แต่ในมุมมองของเขาอ่ะเขาตัดสินใจของเขาแล้วว่าคุณไม่รู้อ่ะดีกว่ามันดีกว่า เขารักคุณนะ รักมากด้วย แต่เค้กรู้สึกว่าคุณไม่รู้ เขาอาจจะไม่เคยพูด เค้กรู้สึกว่าคุณไม่รู้ พอเขาเงียบไปช่วงหนึ่ง ไม่อธิบายไม่บอกคุณก็เลยคิดว่าเอาการไม่บอกไม่อธิบายเขาอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าเขาโกหกอะไรหรือเปล่านั่นนี่ แล้วคุณก็คิดไปเองมั่งไปดูดวงมั่งอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างจนคุณทำตัวเองเจ็บเจ็บเพราะความคิดตัวเอง เพราะเขาก็ยังอยู่ตรงเนี้ยยังเหมือนเดิมยังรักยังมีความรู้สึกดีๆให้เหมือนเดิม เขาไม่เอาน้ำตรงนี้มาใส่ถ้วยให้คุณเห็นคือไม่เคยบอกรัก ไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึกเพราะรอบๆตัวเขามันก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเยอะมากๆอยู่ ไม่ได้คุยไม่ได้แปลว่าเขาไม่ส่อง ไม่รับรู้เรื่องราวชีวิตคุณคนคนนี้ keep an eye on you คือรู้เรื่องราวของคุณเสมอ รู้ตลอดแอบส่องแอบฟังแอบอะไรอย่างเงี้ยตลอดเสมอ ในวันที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณอยาก move on อยากตัดสินใจถอยห่างออกมาแม้ว่าใจจะยังรักอะไรอย่างเงี้ยวันที่คุณเริ่มถอยห่างออกมานั้นเนี่ยเขาอะพยายามที่จะเหมือนกับแก้ปัญหาชีวิตเขาพยายามโฟกัสที่งานพยายาม เอาจริงๆคนคนนี้ ยังสามารถยิ้มได้หัวเราะได้ยังทำงานได้มันก็ดีเท่าไหร่แล้ว เครู้สึกว่าเขาเจอเรื่องหนักหนาสาหัสมากจากคนรอบตัวเขา แต่เขาเหมือนกับยังต้องทำมันต่อไปแน่นอนถ้ามันเป็นเรื่องของปัญหาในที่ทำงานเนี่ย ต่อให้จะมีแบบ งูพิษรอบตัวเขาก็ยังต้องทำงานต่อเพราะอะไรก็เพราะความมั่นคงเพราะเงินเพราะ มีพ่อแม่ต้องดูแลมีอะไรเงี้ยคือมันต้องทำต่อเขาพยายามที่จะโฟกัสจุดนี้ ให้ได้มากที่สุด ในวันที่คุณโอเคคุณอยากจะ move on จากจุดที่คุณรู้สึกคุณเสียใจคุณเจ็บปวดเพราะความสัมพันธ์มันไม่สมหวังอะไรเงี้ย เขาไม่อยาก พูดถึงอดีตหรือว่าอธิบายในสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว ไม่ใช่เขาจำไม่ได้แต่เขาไม่อยากพูดเพราะการที่เขาพูดอ่ะ มันเหมือนกับเขาเอาเรื่องราวเหล่านั้นน่ะ คือถ้าเขาตัดสินใจไปแล้วว่าเขาจะไม่บอกให้คุณรู้ตอนนั้นน่ะตอนนี้เขาก็ยังจะตัดสินใจเหมือนเดิมคือไม่อยากให้คุณรับรู้อะไรเพราะ เขาอยากให้คุณไปข้างหน้าแล้วไป ในขณะที่ชีวิตเขามันวุ่นวายเนี่ย เขาไม่อยากให้คุณอยู่ในชีวิตเขาบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยในช่วงเวลาที่ลำบากอะเขาก็ต้องมาแบบอยู่ข้างเราดีลำบากก็ต้องคอยให้กำลังใจเราอยู่ข้างเรานั่นนี่เขาอยากเจอคุณมากนะ อยากเจอแต่ไม่ได้ต้องการให้คุณเข้ามาอยู่ในจุดที่เขามีปัญหา เขาต้องการให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะเป็น อะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลานั้นที่มันคบกันไม่ได้หรือเวลามันไม่เหมาะหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไปทำชีวิตคุณให้ดี อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งเครู้สึกว่าคุณอาจจะไม่มีกระจิตกระใจในการมองเรื่องของโอ้อยากได้ตำแหน่งอยากจะตั้งใจหันมาทำงานนั่นนี่เพราะคุณนะ ใจคุณโฟกัสอยู่ที่เรื่องของเขา เนี่ยพอมันถึงเวลา <laughs> พอมันถึงเวลาเขาจะกลับมาคุยเนาะ แต่ไม่พูดถึงเรื่องเก่าๆนะแค่อยากกลับมาคุยอะไรเงี้ยว่ายังสบายดีไหมอะไรแล้วเขายังรับรู้เรื่องคุณตลอดอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ค่อยอยากให้คุณรับรู้เรื่องเขา เครู้สึกว่าเพราะสิ่งที่คุณจะรับรู้เรื่องเขามันรับรู้จากปากคนอื่นหรือจากอินเทอร์เน็ตหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แล้วคุณจะเข้าใจผิดซึ่งเค้กเลยรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยอยากให้คุณรู้เรื่องเขาเท่าไหร่ ตอนที่เขากลับมาคุยคุณจะรู้สึกว่ากลับมาทำไม จะมาคุยอะไรอีก ก็เลือกไปเองไม่ใช่เหรอตอนนั้นเงียบไปทำไมอธิบายคำอธิบายก็ไม่มีคือจะกลับมาคุยอะไรอีก แล้วถ้าจะกลับมาแล้วมันไม่ชัดเจนมันไม่ ก็อย่ากลับมาเลยดีกว่าเพราะตอนเนี้ยคุณอยู่ได้แล้วประมาณเนี้ย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เขามั่นใจมาก และเขากล้าบอกคุณก็คือเขาไม่ได้มีคนอื่น เขาไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้คุยกับคนอื่นอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะก็จะรู้สึกว่าอ่ะถ้าไม่ได้มีแล้วกลับมาคุยเนี่ย หมายความว่าจะอยากเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกันใช่ไหม อยากคุยกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม เราจะกลับมาศึกษาดูใจกันใช่ไหม คือคุณอาจจะเหมือนหงายการ์ดตัวนี้ขึ้นมาเลยว่าจะเอาแบบนี้ใช่ไหมประมาณนั้นน่ะ เพราะคุณน่ะ คุณไม่สามารถเปิดใจหรือให้ใจกับคนอื่นได้ ในขณะที่ตัวเขาอะ เขาคิดนะว่ามันอาจจะช้าไปไหม มันช้าไปหรือเปล่าที่เขากลับมาตอนนี้หรืออะไรเงี้ย เครู้สึกว่าใจเขาอยากขอโทษนะ ที่เขาเหมือนกับ ในช่วงที่ชีวิตเขามันเมสซี่มากๆ แบบที่มันยุ่งวุ่นวายมากๆอะ แทบจะไม่มีเวลานอนหรืออะไรเงี้ย เขาอยากขอโทษคุณที่เขา ไม่สามารถพูดหรือเล่าเรื่องเหล่านั้นได้อะไรเงี้ย แล้วทำให้คุณเข้าใจผิดไปหรือว่าเสียใจ เพราะเครู้สึกว่าคุณน่าจะเคยดราม่าใส่เขาสัก ไม่เกิน4ยกอะ แต่เคยดราม่าใส่เขาอยู่ว่าอยู่ดีก็หายไปไม่แคร์หัวใจคุณเลยเหรออะไรเงี้ย คือดราม่าแล้วร้องไห้หรืออะไรเงี้ยค่ะ อาจจะแค่พิมพ์หรือจะโทรหรือเจอหน้าก็ได้ แต่ว่าเขารับรู้ถึงความเสียใจของคุณ แล้วเขาก็เสียใจใช่ เขาทำอะไรมากไม่ได้ แม้กระทั่งตอนเนี้ย ที่กลับมาคุยทักมา หรือว่าขอเจอหรืออะไรเงี้ย เขาก็ยังขอคบเป็นแฟนไม่ได้หรือ ยังชัดเจนด้วยไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่เขาไม่รักนะ หรือไม่ใช่เพราะเขามีคนอื่นนะ แต่เพราะอย่างที่บอกไปมันเป็นเหตุผลส่วนตัวที่ เงินไม่พร้อมงานไม่พร้อมเวลาก็ไม่มีจะเอาอะไรมาคิดเรื่องความรัก และถ้าจะอยากชัดเจนไปถึงการมีครอบครัวมันจะมีครอบครัวได้ยังไง ถ้ามีก็มีแต่ทุกข์อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่อยากทำแบบนั้นไง ซึ่งตัวคุณน่ะ คุณมองไม่ออก ณ เวลาเนี้ยจุดเนี้ยที่เคกำลังอ่านไพ่อยู่ คุณมองไม่ออกแล้วว่าการที่จะกลับไปเป็นคนรัก กลับไปเริ่มต้นกับเขาใหม่อีกครั้งน่ะมันจะเป็นยังไง คุณมองภาพไม่ออก แต่ถามว่ายังมี passion ยังอยากคุยยังอยากเริ่มต้นใหม่กับคนนี้ไหม อยาก เพราะคุณเปิดใจให้คนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกัน เนี่ย สิ่งสำคัญสำหรับคนนี้นะ คือครอบครัว ถ้าในระหว่างที่งานเขาแย่ พ่อกับแม่เขาป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องโฟกัสตรงนั้นก่อน คือเขาเป็นคนรักครอบครัวนะคะ แล้วกับคุณน่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เขาเห็น การแต่งงาน การเป็นคู่กัน Soulmate Twin Flame ไพ่ใบนี้เหมือนเป็นคำแนะนำนะ ถ้ายังไม่ได้คบกัน อย่าเพิ่งคิดมาก ถ้าอยากคุยกับเขาก็จงคุย แต่คุยในแบบที่เป็นไงวันนี้สบายดีไหมวันเนี้ยไปกินข้าวข้างนอกมานะ ไปกับเพื่อนมาเนี่ยดูรูปดิ อะไรอย่างเงี้ย คือคุยในเชิงที่ชวนคุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ ไม่ใช่เรื่องงาน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องเงิน ทั้ง3อันนี้นะคะ เพราะคนคนนี้มีอะไรอยู่ในใจมากมากมายมากๆ หนึ่งในนั้นนะ เค้กบอกได้ว่ามันเป็นเรื่องของคุณที่เขาเก็บไปคิด ในระหว่างเนี้ยสิ่งที่คุณทำได้คือชวนเขาคุยทำให้เขาอารมณ์ดีอะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามีแต่เราทำให้เขาหรอ เขาไม่ทำให้เราบ้างหรอ อ่ะ ถ้าคุณไม่อยากทำ งั้นก็ไม่ต้องทำ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณรักเขา คุณไม่เคยหวังอะไรจากเขาเลย แค่เขาได้ยิ้มเพราะคุณ แค่เขามีความสุขเพราะคุณอะไรเงี้ย แค่นี้ก็พอแล้ว งั้นก็ทำ เขาไม่อยากมีปัญหากับคุณ หลายๆเรื่องเขาเลยไม่เล่าให้ฟัง และหลายๆครั้งคุณทักไปเขาไม่ตอบ เพราะเขารู้ว่าถ้าคุยต่อ แล้วเอาอยู่ดีหยุดคุยกลางคัน เพราะเขาต้องไปทำนั่นทำนี่ มีปัญหาอีก คุณก็จะแบบเฮ้ยทำไมไม่ตอบอะ ทำไมทักไปคุยแล้วทำไมถึงไม่ตอบกลับมา คุยกับคนอื่นอยู่หรอ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือความคิดคุณมันจะฟุ้งตลอดเวลาค่ะ เพราะงั้นเขาจะเหมือนตัดไฟตั้งแต่ต้นลม คือไม่อยากทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย เขารักคุณนะ เค้กพูดหลายรอบมาว่าเขารักคุณแล้วรักมาก รักแบบที่ รักอะ จะพูดยังไงดี ก็รักอะ เขาจะ take advantage หรือว่าจะ คบกับคุณแบบปลอมๆอะก็ได้ แล้วมีเซ็กกันอย่างเงี้ยก็ได้ หรือจะทำอะไรที่ทำให้คุณแบบ คือทำอะไรเพื่อเห็นอะไรที่มันเห็นแก่ตัวค่ะ เห็นแก่ตัวเขาเอง เขาทำได้นะ แต่เขาไม่ทำ แล้วเขาเลือกรักคุณแบบเนี้ย รักในแบบที่เขาคิดว่ามันดีแล้ว มันถูกต้องแล้วอะไรเงี้ย ในขณะที่เขารักคุณมากๆอะ เครู้สึกว่าคุณเองก็ไม่ได้ move on จากเขาเลยเหมือนกัน คือใจอะ มันก็ยังผูกพันกันอยู่ แล้วคุณคือไปไหนไม่รอดเลย ทุกครั้งที่เขากลับมาคุยหรืออะไรเงี้ย คุณก็จะแบบโอ๊ยใจอ่อนอีกแล้ว <laughs> move on เป็นรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ถ้าคุณไม่รอเขา หรือถ้าคุณย้ายไปที่อื่น ทำให้เจอกันน้อยลง หรือไม่ได้เจอกัน คนคนนี้ร้องไห้คนเดียว <laughs> มันอาจจะดูเวอร์นะ แต่เมื่อมันเป็นเรื่องของความรักอะค่ะ ไม่ว่าจะเพศใดก็ร้องไห้ได้หมด แต่เขาเจ็บปวดกับสิ่งที่เขายื้อไว้ไม่ได้ เขาจะขอไม่ให้คุณเดินจากไป ก็ทำไม่ได้ เพราะเขาให้สถานะแฟนกับคุณไม่ได้ไง ถ้าขอให้คุณอยู่ก็ไม่รู้จะขอให้อยู่ในฐานะอะไร อย่างเงี้ยมันเลยแบบ แล้วยิ่งถ้าเขาขอให้คุณอยู่ เขาจะรู้สึกว่าตัวเองเห็นแก่ตัวกับคุณมาก เขาทำไม่ได้ อย่างเงี้ย คือคนคนนี้เป็นคนที่คิดเยอะ แต่คิดเป็นระดับลำดับขั้นตอน คิดเหมือนผู้ใหญ่คิดอะไรอย่างเงี้ย คนคิดเหมือนคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างเยอะแล้วอะ ตัวเขาพยายามทำทุกอย่างให้ดี ทำทุกอย่างให้ดี คือพยายามทำเรื่องงาน เรื่องครอบครัว พ่อกับแม่อะไรเงี้ย เงินให้มันกลับมาดี เหมือน ก่อนหน้าที่จะเจอคุณ มันเคยดีนะ ชีวิตเขาเคยดีมากๆมาก่อน แต่ตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้น คราวนี้ ต้องเป็นคนธาตุน้ำกับคนธาตุน้ำแน่เลยเนี่ย ทั้งเขาแล้วก็คุณ คราวนี้เนี่ย เค้กรู้สึกว่าณจุดๆหนึ่งคุณจะเริ่มเข้าใจเขาโดยที่เขาไม่ต้องอธิบาย ยิ่งถ้าเป็น special connection นะคะ พวก Soulmate Twin Flame เนี่ย มันจะเกิดขึ้นเองอัตโนมัติ คราวนี้ตัวคุณน่ะ จะเริ่มเข้าใจเขาเองเมื่อคุณโตขึ้น เค้กโตขึ้นหมายถึงประสบการณ์ชีวิต อายุด้วย เวลาผ่านไปอย่างเงี้ย เวลาผ่านไปไม่นานหรอกคุณจะเข้าใจเขาเอง ไม่นานคือไม่เกินปีหนึ่ง2ปีก็จะเข้าใจ 7-8 เดือนเนี่ยก็เริ่มแล้ว เริ่มจะเข้าใจ เริ่มมองเห็นภาพกว้างๆอะไรอย่างเงี้ย คุณจะอยากกลับมารักเขาเหมือนเดิม อยากกลับมาให้กำลังใจเขา อยากบอกว่าคุณคิดถึงเขานะ คุณยังรักเขานะ แล้วคุณรักเขาเสมอมา เหมือนที่เขารักคุณนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาเหนื่อยใช่ไหม เขาทำงานเยอะใช่ไหม ไม่เป็นไร คุณคอยให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยได้ หรือว่าที่คุณทำได้บอกนะ คุณอยากช่วยอะไรอย่างเงี้ย อีกไม่นานคุณสองคนจะออกจาก โหมด separation นะคะ เขาก็จะออกจากโหมดที่แบบถอดหน้ากาก เริ่มที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากจะรู้จักคุณมากขึ้น ไม่อยากรอแล้ว ในขณะที่คุณน่ะ คุณก็เริ่มเข้าใจเขามากขึ้น แล้วคุณมันจะเข้าใจเองโดยไม่มีการอธิบายนะ ไม่งงเค้กใช่ไหม อาจจะงงก็ได้ แต่ว่าประมาณนี้ เอาเป็นว่าถ้าใครเข้าใจจะเข้าใจเองนะคะ ว่าเค้กพูดถึงอะไรอยู่อะไรเงี้ย อันเนี้ย คุณจะเหมือนกับ ไม่หูเบาแล้ว แล้วก็เชื่อมั่น แล้วก็มั่นใจในตัวเขามากขึ้น แล้วพอคุณเริ่มเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเขามากขึ้น มันก็จะแรง energy คุณมันจะส่งให้เขา ให้เขาเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น แก้ปัญหาชีวิตได้ดีขึ้น commitment ที่เขาอยากให้คุณน่ะ มันก็จะอยู่อีกไม่ไกล ไม่เกินรอ ไม่เกินปีนึงหรืออะไรเงี้ย ซึ่งตัวคุณก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเขาจริงใจนะ แล้วเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ เขาไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดหรือที่คนอื่นพูดเลยอะไรเงี้ย เนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะทำให้คุณก็คือ เวลาคุณให้อะไรเขามา เขาอยากให้คุณกลับ คุณให้เวลาเขา เขาอยากให้เวลาคุณ คุณแบบซื้อนั่นซื้อนี่ให้เขา เขาอยากซื้อของให้คุณอะไรเงี้ย เป็น equal give and take อะค่ะ ให้แล้วก็รับที่เท่ากันอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณอะ คุณจะรู้สึกว่า เมื่อก่อนคุณอาจจะอยากได้ความชัดเจน อยากได้สถานะแฟน อยากเปิดตัว อยากอะไรอย่างเงี้ย แต่เมื่อคุณโตขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจในเชิงที่ว่า เฮ้ย ไอการเปิดตัวหรือการนั่นการเนี้ย มันไม่ได้สำคัญเลย มันอยู่ที่ว่าเราสองคนเข้าใจกันหรือเปล่า แล้วตอนเนี้ยเรามาตกลงศึกษาดูใจกันถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่า สำหรับเขาอะ คุณคือ The Empress จริงๆ เครู้สึกว่าคนคนนี้อยากขอคุณแต่งงานก่อนช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่าคุณพร้อม แล้วเวลาที่เขาพูดว่ามาเป็นคู่ชีวิตกันไหมหรืออะไรเงี้ย คุณจะรู้สึกขอเวลาอีกนิดนึงได้ไหม เดี๋ยวขอเก็บตังค์อีกนิดนึง ขอให้แบบตำแหน่งงานไปถึงอันนั้นก่อนค่อยแต่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณขอแบบนั้นเขาก็จะโอเคที่จะรอ เขาจะรอนะ เขาจะรอวันที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเหมาะสมและคู่ควรกับเขาจริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆเขาอะรู้อยู่แล้วว่าคุณคือใคร รู้อยู่แล้วว่าคุณคือว่าที่พ่อของลูกแม่ของลูกของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ก็เนี่ย ประมาณนี้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คนคนนี้จะรอคุณ ประมาณนั้น โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ